เด็กหญิง นิยาย
ขอจุดธูปหาสามีสักคน บทที่ 6 คงเป็นเพราะอยู่ในคุกใต้ดิน ไอดุดันจางๆ จากการยกทัพเข่นฆ่าสังหารบนร่างของเจียงซีจึงแผ่กำจายออกมา แฝงด้วยความน่าเกรงขามอันหนักอึ้งยิ่ง ซุ้มเสียงไม่ดัง แต่กลับชวนให้คนหนาวสะท้านได้อย่างไม่มีสาเหตุ จางจีอ้าปากค้างเล็กน้อย ถูกกดดันจนเสียงหายไปชั่วขณะ เขารู้ว่านี่คือจุดเริ่มต้นของการชำระสะสางบัญชี และรู้จุดประสงค์ที่เจียงสี่มาที่นี่ด้วยเช่นกัน ความนิ่งเงียบประหนึ่งไร้สิ้นชีวิต แผ่ขยายออกไปตามกลิ่นเหม็นหืนในคุกใต้ดิน ครู่ใหญ่ผ่านไป จางจีขยับปากอย่างลังเล แต่สุดท้ายก็ยังอยากเรียกร้องต่อรองให้ตนเองอย่างไม่ยอมถอดใจ จริงอยู่ที่ข้ามีของที่เป็นประโยชน์ต่อท่านอ๋องอยู่ในมือ ถ้าหากท่านอ๋องรับปากเงื่อนไขข้าหนึ่งข้อ ข้าก็จะอาก เขายังพูดไม่ทันจบ ก็ส่งเสียงร้องออกมาด้วยความเจ็บปวด ซูจิงหรานนิ่งอึ้งไปทันใด จากนั้นถึงค่อยพบว่าเครื่องมือทรมานนักโทษบนผนังที่มีตะขอได้เกี่ยวแทงเข้าไปในช่องท้องของจางจี โดยหลีกเลี่ยงจุดสำคัญตั้งแต่เมื่อใดก็ไม่รู้ โลหิตสดๆไหลทะลักออกมา ชุดสีขาวของจางจีอาบย้อมด้วยสีแดงฉานอย่างรวดเร็ว โลหิตเหนียวข้นหยดแหมะลงบนพื้นสกปรก เจ้ามีสิทธิ์อันใดมาเจรจาเงื่อนไขกับข้าติ้งเป่ยอ๋อง เจียงสุยโน้มกายกระซิบเอ่ยถามที่ข้างหูของจางจีอย่างไม่ใคร่ใส่ใจนัก มือที่จับด้ามอาวุธของเขายังไม่คลายออก ตะขอเกี่ยวติดอยู่กับเนื้อ ทั้งยังแทงเข้าไปข้างในทีละชุนทีละชุนก่อนจะถูกหมุนวนกลับไปกลับมา จางจีเจ็บปวดจนหน้าซีดเผือดไร้สีเลือด เหงื่อเม็ดโตผุดขึ้นบนหน้าผาก ถึงอย่างไรเขาก็เป็นคนที่ไม่เคยต้องทนลำบากมาก่อน ไม่ถึงครึ่งเค่อก็ตาเหลือกหมดสติไปแล้ว เจียงสุยยืนนิ่ง ปล่อยให้ผู้คุมใช้น้ำเย็นสาดใส่จางจีให้ตื่นขึ้นมา ข้างๆผนังที่มีเครื่องมือทรมานแขวนอยู่ ก็มีเตาไฟที่ถูกจุดเอาไว้เรียบร้อยแล้ว เหล็กหน้าเผาไฟ จนกลายเป็นสีแดง จางจีเพิ่งจะฟื้นคืนได้สติ ก็เห็นผู้คุมยกเหล็กนาบเดินรุกคืบเข้ามาทางเขา ไม่รอให้เขาได้ตะโกนร้องโวยวาย เหล็กนาบนั้นก็ประทับลงบนจุดที่บาดเจ็บเมื่อครู่นี้ เสียงร้องด้วยความเจ็บปวดโหยหวนปานใจจะขาด ดังขึ้นอีกระลอกหนึ่ง เครื่องมือทรมานในคุกมีมากมายนับร้อยชนิด แต่จางจีเพิ่งจะโดนไปเพียงสองอย่าง ก็ปัสสาวะราดกางเกงเสียแล้ว กลิ่นเหม็นแผ่กำจายไปรอบด้าน เขานึกเสียใจภายหลังที่ตอนแรกไม่ยอมสารภาพแต่โดยดี จึงร้องตะโกนเสียงแหบแห้งว่า
ท่านอ๋อง ท่านอ๋อง ข้ายอมพูดแล้ว เฉิงเอินโหยึดครองที่ดินผู้อื่น เพื่อลักลอบเปิดเหมืองเกลือ หลักฐานอยู่แถวชานเมือง อยู่ในจวนลับที่ข้าสร้างไว้ที่เนินจิวลี ฝังไว้ใต้ต้นซิ่งที่ลานด้านหลังจวน
ยามจือประตูคุกใต้ดินถูกเปิดออก เมื่อสูจิ่งหรานออกมาจากศาลต้าลี ในที่สุดก็ได้ระบายลมหายใจขุ่นมัวออกมา อาจเป็นเพราะมีฝนตกเบาๆก่อนหน้านี้ เขาจึงรู้สึกว่าอากาศของเมืองหลวงในคืนนี้สะอาดสดชื่นมากเป็นพิเศษทว่าพอซูจิ่งหรานย้อนนึกถึงตอนที่อยู่ในคุกใต้ดินเมื่อครู่นี้ ภาพที่เจียงสุยแทงตะขอที่เป็นเครื่องมือทรมานนักโทษ เกี่ยวเข้าไปในท้องของจางจีตาไม่กระพริบ ซ้ำยังแทงเข้าไปข้างใน ทีละชุนทีละชุนหมุนคว้านต่ออีก เขาก็คิดว่าคืนนี้คงจะต้องนอนฝันร้ายติดๆกันเป็นแน่ แต่จะว่าไปแล้วติ้งเป่ยอ๋องก็โหดเหี้ยมอำมหิตเป็นที่เลื่องลืออยู่แล้ว เมื่อก่อนรองเสนาบดีกรมอากรทุจริตเสบียงกองทัพจนทำให้เสียโอกาสในการศึก พอเขาที่ตัวโชกเลือดกลับมาจากสนามรบ กลับไม่เข้าวังไปเข้าเฝ้าฮ่องเต้เฉิงคัง เรื่องแรกที่ทำก็คือไปเด็ดศีรษะของขุนนางคดโกงทันที ฮูหยินของรองเสนาบดีกรมอากรรู้ดีว่าหมดโอกาสจะรอดชีวิต เพื่อปกป้องบุตรสาวผู้เลอโฉมทั้งสองให้แคล้วคลาดปลอดภัย จึงให้บุตรสาวฝาแฝดขอลดสถานะเป็นทาสยินดีรับใช้ปรนนิบัติข้างกายติ้งเป่ยอ๋อง รูปโฉมงามล่มบ้านล่มเมืองเช่นนั้น โดยทั่วไปหากเป็นบุรุษก็คงจะหวั่นไหวอย่างแน่นอน อีกทั้งการปกป้องสตรีเพียงแค่สองคนสำหรับเขาถือว่าเป็นเรื่องที่แค่กระดิกนิ้วก็ทำได้แล้ว แต่เขากลับไม่หวั่นไหวสั่นคลอน ยังคงลงโทษยึดทรัพย์สินตามกฎหมาย ประหารตัดศีรษะทั้งตระกูลไม่เหลือไว้แม้แต่คนเดียว ดังนั้นซูจิ่งหรานจึงรู้สึกแปลกใจ
ตอนที่อยู่ริมแม่น้ำก่อนหน้านี้ เหตุใดท่านถึงยื่นมือช่วยเหลือคุณหนูสกุลหมิง ซ้ำยังให้องครักษ์ลับส่งตัวกลับไปที่จวนโหอีก เวทนาถนอมสาวงามเช่นนี้ ไม่เหมือนเป็นเรื่องที่เจียงฉี่จือจะทำเลย
เขาหลงคิดว่าเจียงสุยกลับเมืองหลวงมาคราวนี้ นิสัยจะเปลี่ยนแปลงไปจากเดิม นึกมีใจสงสารเวทนาผู้อื่นขึ้นมา แต่พอออกมาจากคุกใต้ดิน เขาถึงได้รู้ว่าตนเองคิดมากไปเอง ซูจิ่งหรานย้อนนึกถึงเรื่องลับที่เผลอไปได้ยินตอนอยู่ที่หอทิงอุยจึงยิ้มออกมาอีกครา
หรือว่าท่านเกิดรักแรกพบกับคุณหนูสกุลหมิงผู้นั้นเข้า
เจียงสุยหลุบในตาลง ขยับริมฝีปากเล็กน้อย เช็ดคราบเลือดบนมืออย่างเนิบช้า พลางเอ่ยตอบอย่างไม่รีบไม่ร้อน
สมกับเป็นคุณชายรองสกุลซูผู้มีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วเมืองหลวง ช่างอ่อนโยนเอาใจใส่จริงๆ
ในที่สุดเทศกาลซั่งหยวนในรัชศกเฉิงคังปีที่ 5ก็ผ่านพ้นไปอย่างน่าหวาดเสียว ท่ามกลางความครึกครื้นรื่นเริง บรรยากาศปีใหม่เองก็ค่อยๆเลือนจางหายไป พร้อมๆกับหิมะหนาวเหน็บที่ค่อยๆหยุดตกลง ตอนนี้ยังไม่สามารถสืบได้เบาะแสของคนสองคนที่ชนหมิงฐานตกน้ำได้ แต่ยังโชคดีที่จวนหลิงกัวกงรู้จักดูสถานการณ์ ยอมรับเรื่องที่เหลียงจื่อเซวียนตกน้ำ อีกทั้งยังให้เหลียงจื่อเซวียนนอนพักอยู่ในจวนไป2-3 วัน ทำให้เรื่องนี้อธิบายได้อย่างสมบูรณ์ยิ่งขึ้น เผยซื่อไม่รู้เบื้องลึกเบื้องหลัง นางรู้สึกเพียงแค่ว่าจวนหลิงกัวกงสะสางปัญหาได้อย่างมีน้ำใจยิ่งนัก เป็นครอบครัวที่มีจิตใจดีงามครอบครัวหนึ่ง ทว่าหมิงฐานกลับไม่รับไมตรีไว้สักนิด จวนหลิงกัวกงส่งคนมามอบของกำนัลแสดงความห่วงใยอย่างลับๆ หมิงฐานยังไม่แม้แต่ปลายตามองด้วยซ้ำ เมื่อเริ่มเข้าสู่ช่วงวสันต์ฤดู ช่างตัดเสื้อของร้านจิ่นซิ่วก็ถูกเชิญมาวัดตัว เพื่อตัดเสื้อผ้าที่จวนจิ้งอันโหอีกครั้ง หมิงฐานได้คิดเตรียมการไว้ล่วงหน้าเรียบร้อยแล้ว ว่าหลังจากถอนหมั้นจะทำตัวโดดเด่นไม่ได้ไปพักใหญ่ๆ ดังนั้นผ้าที่เลือกในคราวนี้จึงเป็นสีเรียบๆทั้งหมด มีทั้งสีขาวนวล สีเขียวใบหญ้า และสีฟ้าอ่อน เผยซื่อคิดว่าหมิงฐานอยากลองสิ่งแปลกใหม่ จึงมิได้ขัดขวาง เพียงแค่เลือกผ้าสีสันสดใสสองพับให้นาง ไว้ทำเสื้อตัวนอก ทั้งยังเอนพิงหมอนอิง พลางเอ่ยอย่างเอาใจใส่ว่า ปกติยามอยู่ในจวนใส่สีเรียบๆหน่อยก็ไม่เป็นไร แต่ว่าฤดูใบไม้ผลิเช่นนี้ยังต้องออกไปย่ำขจีชมบุปผาอยู่ เด็กสาวใส่เสื้อผ้าสีสันสดใสหน่อย จะได้ดูมีชีวิตชีวา กระปี้กระเป๋า ใครเห็นใครก็ชอบ ท่านแม่พูดถูกเจ้าค่ะ หมิงฐานไม่ได้บอกปัดแต่อย่างใด นางขานรับอย่างว่าง่าย ทว่าในใจกลับรู้สึกหงุดหงิดโมโห ทั้งที่เป็นฤดูใบไม้ผลิทั้งที ตนเองกลับไม่สามารถสวมใส่ชุดงดงามพวกนี้ออกไปอวดโฉมข้างนอกได้ ในเรื่องเล็กๆน้อยๆ อย่างเรื่องการกินการอยู่เหล่านี้ เผยซื่อก็ไม่เคยตกเป็นขี้ปากชาวบ้าน สิ่งใดที่นางหาให้หมิงฐาน ก็จะหาให้เซินฮวาเพิ่มอีกชุดเช่นเดียวกัน นางปัดฟองอากาศออก แล้วจิบชาอึกหนึ่ง ครั้นแล้วก็นึกบางอย่างขึ้นมาได้ จึงเอ่ยกำชับกับหญิงชราผู้ดูแลร้านจิ่นซิ่วว่า ผ้าที่เหลือก็ตัดเพิ่มอีกสัก 2-3 ชุด ตามขนาดตัวของคุณหนูสี่ นับเวลาดู คุณหนูสามเองก็คงใกล้กลับมาแล้ว ไม่ได้เจอหน้ามาหลายปี ไม่รู้ว่าบัดนี้รูปร่างเป็นเช่นไรบ้าง อย่างไรก็เตรียมเอาไว้ก่อนดีกว่า หากไม่พอดีตัว รอให้นางกลับมาเมืองหลวง แล้วค่อยตัดชุดที่พอดีตัวให้ใหม่ก็แล้วกัน เจ้าค่ะ ถึงแม้หญิงชราผู้ดูแล ปากจะเอ่ยขานรับ แต่ในใจกลับขบคิดว่า ชุดพวกนี้ต้องตัดเย็บด้วยระดับความละเอียดประณีต เช่นเดียวกับของคุณหนูสี่ด้วยหรือไม่ เพราะว่านางมักจะแวะเวียนไปมาตามตระกูลใหญ่เป็นประจำ จึงไม่ถึงกับมิอาจสังเกตเห็นความเปลี่ยนแปลงอันน้อยนิดของฮูหยินท่านโหที่อยู่ตรงหน้าได้ อันที่จริงไม่เพียงแต่เผยซื่อเท่านั้นที่มีท่าทีเปลี่ยนไปเล็กน้อย ยามหมิงฐานกับเซินฮวาได้ยินคำว่าคุณหนูสาม พวกนางต่างก็นิ่งอึ้งไปในชั่วพริบตาเช่นกัน แต่ไหนแต่ไรมาจวนจิ้งอันโห บุรุษเยอะสตรีน้อยอยู่แล้ว พอมาถึงรุ่นหมิงฐาน สตรีก็มีจำนวนเพียงแค่หยิบมือเดียวเท่านั้น เมื่อครั้งที่ฮูหยินผู้เฒ่ายังมีชีวิตอยู่ หลายบ้านยังมิได้แยกบ้านกัน เหล่าลูกพี่ลูกน้องจึงนับเรียงอันดับอาวุโสด้วยกัน เหนือหมิงฐานไปไม่มีพี่สาวร่วมมารดา ญาติผู้พี่ทั้งสองคนจากบ้านรองและบ้านสามก็ออกเรือนไปหมดแล้ว พี่สาวซึ่งเป็นบุตรสาวที่เกิดจากอนุภรรยาอย่างหมิงชู กลับยังอยู่ในวัยรอออกเรือน ทั้งอายุอานามก็ใกล้เคียงกับนาง เพียงแต่หมิงชูกับหลิวอีเหนียงไปอยู่ที่ชายแดนเป็นเพื่อนจิ้งอันโหบิดาของนาง เป็นเวลา5 ปีแล้วที่ไม่เคยได้กลับมายังเมืองหลวง ก่อนหน้านี้หมิงฐานเอาแต่จำว่าพอบิดาของนางกลับมาเมืองหลวงแล้ว ก็จะได้หารือเรื่องถอนมั่นเสียที แต่กลับลืมไปว่าหมิงชูกับหลิวอีเหนียงก็จะกลับมาด้วยเหมือนกัน ความสัมพันธ์ระหว่างนางกับหมิงชูย่ำแย่อย่างถึงที่สุดมาตั้งแต่เมื่อก่อนแล้ว ตอนนี้หมิงชูจะกลับมา นี่ไม่เท่ากับว่าตอนถอนมั่นจะมีคนหัวเราะเยาะนางเพิ่มอีกคนหรือ ส่วนสิ่งที่เซินฮวาคิดในทันทีคือ คุณหนูสามสกุลหมิงอย่างหมิงชูผู้นี้ อายุเท่ากันกับนาง แม้จะเป็นบุตรสาวอนุภรรยา แต่ชาติตระกูลก็สูงส่ง ซ้ำยังเป็นที่โปรดปราน หากประเมินฐานะดู ก็ถือว่าพอๆกันกับนาง ถือเป็นตัวเลือกคู่ครองที่เหมาะสมโดดเด่น ยามนี้หมิงชูกลับมาเมืองหลวง เกรงว่าทั้งสองคนคงจะปะทะกันในเรื่องการหาคู่แต่งงานเป็นแน่ ทันใดนั้นทุกคนที่อยู่ในห้องโถงต่างก็เงียบไม่เปล่งวาจา หลุบตาพลางครุ่นคิดตึกตรอง เมื่อเผยซื่อเห็นว่าใกล้ถึงกำหนดการเดินทางกลับ นอกจากนางให้ร้านจิ่นซิ่วตระเตรียมเสื้อผ้าอาภรณ์เพิ่มแล้ว นางยังเริ่มสั่งให้บ่าวรับใช้เก็บกวาดจวนโหด้วยเช่นกัน ในเรื่องการดูแลจวน นางจัดการได้อย่างเหมาะสมเป็นอย่างยิ่ง เพียงแค่ไม่กี่วัน ทั่วทั้งจวนโหก็ถูกเก็บกวาดทำความสะอาดอย่างเอี่ยมอ่อง ราวกับเป็นจวนหลังใหม่ แม้แต่เรือนของหลิวอีเหนียงก็ยังปรับปรุงซ่อมแซมให้ใหม่ ไม่มีตรงที่ใดให้จับผิดได้แม้แต่นิดเดียว แม่นมจางเห็นเผยซื่อทุ่มเทตั้งใจเช่นนี้ ยามหวีผมให้เผยซื่อ นางจึงอดบ่นกระปอดกระแปดมิได้ ใหญ่ฮูหยินต้องดูแลเรือนของหลิวซื่อไปเสียทุกเรื่องเช่นนี้ด้วยล่ะเจ้าคะ สตรีที่เอาออกหน้าออกตามิได้ผู้นั้น ยึดท่านโหไปคนเดียวถึง5 ปี บัดนี้เกรงว่าคงจะยิ่งพยองเป็นแน่แท้ เผยซื่อพิษมองใบหน้าที่ยังคงเฉิดฉันงามล้ำในคันช่อง ไม่ส่งเสียงเอ่ยตอบ รอบด้านไร้ผู้คน แม่นมจางจึงขยับเข้าไปใกล้ๆ แล้วกระซิบเสียงเบาอีกครั้ง ว่ากันตามจริงนะเจ้าคะ ในตระกูลใหญ่เช่นนี้ การมีทายาทสืบสกุล ถือเป็นเรื่องสำคัญ ถึงแม้หูหยินจะลำบากในเรื่องนี้ แต่ใช่ว่าสาวใช้หน้าตาสะสวยงดงามในจวน จะทำไม่ได้นี่เจ้าคะ ไม่อย่างนั้น หญิงสาวตระกูลเล็กๆในเมืองหลวงก็มีมากมาย ท่านโหกับหลิวซื่อใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันมาตั้งหลายปี ถ้าได้เห็นคนใหม่ๆก็คงจะเบื่อหน่ายนางแล้วล่ะเจ้าค่ะเผยซื่อหยิบปิ่นปักผมขึ้นมาจับเทียบบนศีรษะท่าทางไม่ใส่ใจฟังเท่าไหร่นัก หูหยินแม่นมจางร้องเรียกขึ้นยังอดรนทนไม่ไหวเผยซื่อปลายตามองด้วยหางตาเอ่ยเสียงเย็นชาว่า เจ้าพูดผิดแล้วนางวางปิ่นปักผมลงแววตาเปลี่ยนเป็นล้ำลึกสุขุม ความผูกพันระหว่างข้ากับท่านโหมีเพียงน้อยนิดเมื่อครั้งที่เขาต้องไปรับตำแหน่งต่างเมืองก็เป็นข้าไม่ยอมไปทนลำบากที่ชายแดนแต่ขออยู่ที่เมืองหลวงแทนข้าควรจะขอบคุณหลิวซื่อถึงจะถูกอยู่ที่ชายแดนมา5 ปีท่านโหกลับมีได้รับคนใหม่เลยยิ่งไปกว่านั้นก็มีได้มีบุตรธิดาเพิ่มขึ้นมาลดปัญหาให้ข้าไปได้ไม่น้อยหากเป็นอนุภรรยาคนอื่นติดตามเดินทางไปเกรงว่าคงจะไม่มีความสามารถเหมือนอย่างนางเช่นนี้ อีกอย่างข้าคงจะไม่มีวาสนาเรื่องทายาทสืบสกุลแล้วการเลี้ยงดูเด็กเล็กๆคนหนึ่งไม่เพียงแต่สิ้นเปลืองแรงกายแรงใจซ้ำยังไม่มีบรรดาศักดิ์ให้สืบทอดหากจะต้องทนทรมานทรกรรมเช่นนั้นมิสู้เอาเรี่ยวแรงไปดูแลอาถานเสียยังจะดีกว่าหลายปีที่ผ่านมานี้เจ้าเองก็เห็นชัดแล้วว่าอนาคตของจวนโหพวกเราครึ่งหนึ่งขึ้นอยู่กับบุตรสาวที่แต่งออกอีกครึ่งหนึ่งขึ้นอยู่กับต้าเกอเอ๋อตอนที่ข้าแต่งเข้าจวนโหต้าเกอเอ๋อก็อายุไม่น้อยแล้วจึงไม่มีโอกาสบ่มเพาะความสนิทสนมผูกพันฉันแม่ลูกแต่เป็นเพราะอาถานหลายปีมานี้เขาจึงให้ความเคารพยำเกรงข้าเช่นกันตรงจุดนี้แม่นมจางเห็นด้วยเป็นอย่างยิ่ง ในช่วงหลายปีนี้ที่ต้าเกอเอ๋อไปรับตำแหน่งที่ผางซานไม่ว่าจดหมายหรือของกำนันตามเทศกาลก็ไม่เคยขาดตกบกพร่องพอรู้ว่าฮูหยินมีโรคประจำตัวอย่างโรคปวดเข่าก็ยังอุตส่าห์หาตำรับยาจากที่ผางซานมาให้ถึงแม้จะมิได้เห็นผลอันใดมากมายแต่ก็รู้ขนบมีน้ำใจยิ่งเผยซื่อคิดถึงตรงนี้ริมฝีปากก็ยกยิ้มด้วยความพึงพอใจเช่นเดียวกันผ่านไปครู่หนึ่งนางพลันคิดอันใดบางอย่างขึ้นมาได้จึงเอ่ยถามขึ้นอีกครั้ง จริงสิช่วงนี้อาถานมีอันใดผิดปกติหรือไม่หลายวันก่อนตอนเข้าวังนางเอาแต่จ้องหญิงสาวครอบครัวสกุลเหลียงอยู่เป็นนานยามอยู่ข้างนอกนางรู้กฎระเบียบดียิ่งถ้าหากไม่มีเรื่องอันใดคงไม่มีทางลืมตัวเช่นนี้แล้วก็ที่ตกน้ำเมื่อคืนเทศกาลซั่งหยวนนั่นอีกภายหลังสกุลเหลียงส่งของกำนันแสดงความห่วงใยมาให้นางกลับเฉยชาดูเหมือนไม่ได้ชื่นชอบสักเท่าไรแม่นมจางเอ่ยตอบว่า คุณหนูสี่อายุอย่างน้อย หูหยินคนก่อนให้นางมั่นหมายกับสกุลเหลียงตั้งแต่ยังเด็ก ปกติทั้งสองสกุลไปมาหาสู่กันน้อยครั้ง จะสนใจใครรู้ก็มิใช่เรื่องแปลกหรอกเจ้าค่ะ ส่วนการที่สกุลเหลียงมอบของกำนันเพื่อแสดงความห่วงใยได้เป็นที่ชื่นชอบของบ้านสามีในอนาคต ในใจของคุณหนูซีต้องปลาบปลื้มยินดีแน่นอนเจ้าค่ะ แต่ว่าเด็กสาวอายุน้อยนั้นหน้าบาง ไม่กล้าแสดงออกมากก็เท่านั้นเอง ทว่าเผยซื่อยังคงรู้สึกผิดปกติอยู่ดี แต่ก็มิได้เอ่ยอันใดมาก หากเทียบกับจวนจิ้งอันโหที่กำลังรอคอยผู้เป็นนายของตระกูลเดินทางกลับเมืองหลวง เรื่องที่เหล่าชนชั้นสูงในเมืองหลวงให้ความสนใจในระยะนี้กลับเป็นเรื่องใหญ่อีกเรื่องหนึ่งที่เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วโดยไม่มีลางบอกเหตุมาก่อน เฉิงเอินโหกู้จิงจงยึดครองที่ดินผู้อื่นลักลอบเปิดเหมืองเกลือความผิดมากมายหลายกระทงตอนนี้ถูกริบบรรดาศักดิ์ยึดทรัพย์สินถูกตัดสินให้เนรเทศไปยังดินแดนห่างไกลพันลี้อุ้ยกุ้ยเฟยผู้เป็นที่โปรดปรานเสมอมาก็ได้รับผลกระทบจากคดีนี้ด้วยเช่นกัน จนต้องถูกขับไล่เข้าตำหนักเย็น เคราะห์ดีที่ความผิดไม่พัวพันไปถึงคนในครอบครัว ดังนั้นนอกจากคนที่เกี่ยวข้องแล้ว คนอื่นๆเพียงแค่ถูกลดฐานะเป็นสามัญชน บุรุษไม่สามารถเข้าร่วมการสอบขุนนางได้ ยามทุกคนพูดคุยถึงเรื่องนี้ก็อดสะเทือนใจมิได้ ลดฐานะเป็นสามัญชนห้ามเข้าร่วมการสอบขุนนาง สกุลกู้ไม่มีหวังกลับมารุ่งเรืองดังเดิมได้ภายใน3รุ่นแน่นอน ไปหมินหมินถอนหายใจเฮือกใหญ่ งานเลี้ยงในวังช่วงเทศกาลซั่งหยวน กู้จิ่วโหรวยังใจกล้าถวายบทเพลงอยู่เลย นี่เพิ่งจะผ่านไปไม่กี่วันเอง เหตุใดถึงกระทันหันเช่นนี้เล่า โจวจิ่งวานบุตรสาวราชบัณฑิตสำนักฮั่นหลิน ซึ่งเป็นสหายรักกับหมิงฐานและไปหมินมิน เอ่ยเสียงแผ่วเบาว่า ไม่กระทันหันหรอก วันนั้นข้าโดนลมหนาวจนเป็นหวัด ต้องพักผ่อนอยู่ในบ้าน เลยมิได้ไปร่วมงานเลี้ยง ภายหลังก็พอจะได้ยินเรื่องที่เกิดขึ้นในตำหนักอยู่บ้าง อันที่จริงสถานการณ์ในตำหนักตอนนั้นก็บอกใบ้ได้หลายเรื่องแล้ว หมิงฐานเข้าใจจุดสำคัญได้อย่างทะลุปรุโปร่งตั้งแต่แรกแล้ว คำพูดของโจวจิ้งวานก็ตรงกับสิ่งที่นางคิดอยู่เช่นกัน มีเพียงไปหมินหมินเท่านั้นที่ชงนงงงวย อาฐานเจ้าฟังเข้าใจด้วยหรือ เหตุใดถึงไม่กระทันหัน เหตุใดถึงมีการบอกใบ้เอาไว้แล้วเล่า หมิงฐานครั้นจะอธิบาย นางดันจานเหอเถาบนโต๊ะไปตรงหน้าไปหมินมิน กินเยอะๆหน่อย จะได้บำรุงสมอง ไปหมินหมินยื่นมือออกไปตีนาง หมิงฐานรีบหลบหลีก ซ้ำยังเอ่ยกระเซ้า ด้วยท่าทางเรียบร้อยดูเป็นผู้สูงศักดิ์ ดูเจ้าสิ ไม่มีความสงบเสงี่ยม เป็นกุลสตรี อย่างข้ากับจิ้งหว่านเลยสักนิด หากเป็นเช่นนี้ จะเป่าประกาศชื่อเสียงของสามยอดหญิงแห่งเมืองหลวง ให้เป็นที่เลื่องลือได้อย่างไร จิ้งหว่านถือว่าแล้วไป แต่เจ้าสงบเสงี่ยมเป็นกุลสตรีตรงไหนกัน ดีแต่เสแสร้งต่อหน้าคนนอกละสิไม่ว่า พูดจาหน้าไม่อาย ไปหมินหมินเอ่ยอย่างไม่ยอมแพ้ หมิงฐานเอ่ย ดีกว่าเจ้าที่แค่เสแสร้งต่อหน้าคนนอกก็ยังทำไม่ได้แล้วกัน เอาล่ะ โจจิ้งหว่านยกผ้าเช็ดหน้าปิดปากหัวเราะ นางเป็นคนบอบบางนุ่มนวลมาแต่ไหนแต่ไร เสียงที่ใช้พูดก็เล็กแผ่ว เลิกเถียงกันได้แล้ว เดี๋ยวข้าจะอธิบายให้ฟังเอง ฟังต่อทันทีไม่มีสะดุด สมัครสมาชิกพรีเมียม ดูก่อนใครทุกวัน สมัครไม่เป็น ทำตามคลิปนี้ได้เลย หากยังไม่สะดวก สามารถสนับสนุนด้วยการกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจเด็กหญิงนิยายแทนได้นะคะ